สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับในการทำงานไม้บางทีเราก็ต้องมีกาวที่จะทำการเชื่อมต่อชิ้นงานนะครับกาวที่ใช้สำหรับงานไม้ก็เป็นพวกกาวลาเท็กซ์เป็นพวกกาวร้อนหรือว่าพวกกาวผงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ใช้กันเป็นประจำในปัจจุบันนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนที่ผมอยู่บ้านนอกชนบทนะครับการที่จะหากาวลาเท็กซ์เนี่ยบางทีก็หายากยิ่งกาวร้อนแล้วในสมัยก่อนเนี่ยก็หายากมากๆเลยนะครับแล้วก็มีราคาแพงนะครับมันก็จะมีพวกกาวแป้งเปียกนะครับแต่ว่ากาวแป้งเปียกเนี่ยเขาจะต้องไปทำมานะครับเพราะว่าบางบ้านก็แป้งเปียกก็ไม่มีนะครับเวลาผมจะทำงานไม้ประดิษฐ์ชิ้นงานไม้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นการฝึกงานในสมัยก่อนนะครับ เมื่อมันไม่มีกาวลาเท็กซ์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปในครัวเลยนะครับ นี่เลย ไปเอานี่มา นี่ครับนี่ก็คือข้าวนั่นเองนะครับผม ไปเอาข้าวมานะครับ ผมใช้ข้าวนี่แหละเป็นกาวนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยใช้สูตรนี้นะครับตอนเด็กๆนะครับซึ่งกาวข้าวติดกระดาษก็ได้ติดไม้ก็ได้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ กาวประเภทนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนที่จะรู้จักแล้วก็ หลงลืมหรือว่า ไม่มีใครที่คิดว่าเออมันเป็นกาวได้นะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับนี่เอาข้าวนี่แหละครับผมมาทำการทำเป็นกาวนะครับคือขยี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดไม้ให้ดูนะครับนี่ ขยี้อย่างเงี้ยนะครับนี่ บี้นะครับ นี่ถ้าข้าวมันแข็งนะครับ ก็ใช้น้ำซะหน่อยนะครับนี่จุ่มน้ำนิดหนึ่งนะครับ มาขยี้ นะครับอย่างนี้ นี่ กาวข้าวเนี่ยนะครับ ติดแน่นมากนะครับ แล้วแห้ง ก็ไวพอสมควรนะครับถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยถือว่าแห้งไวมากนะครับถ้าเราแบบบี้แบบไม่หนาเกินไปนะครับ บี้ให้บางๆหน่อย เนี่ยพอเราจุ่มน้ำแล้วมันจะ ลื่นขึ้นนะครับผม นี่ เนี่ยพอได้เราก็รีด รีดให้เรียบเลยนะครับ เป็นข้าวที่แบบอย่าให้ทิ้งนานนะครับอย่าให้แข็งนะครับมันจะบี้ยาก เนี่ย ได้แล้ว นี่เราก็ เอาไม้มาประกบนะครับนี่ เนี่ย เขาประกบชิ้นงานอย่างเงี้ยนะครับ อ่า นี่ก็แน่นแล้วนะครับ ถ้าใครมีแบบแคมรัดก็รัดเนี่ย แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้หรือว่าเอาไปตากแดดนะครับ เมื่อกี้ผมเอาไปตากแดดนะครับ ตอนนี้กาวก็แห้งเรียบร้อยนะครับ ติดแน่นมากเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ได้ทาไว้หลายวันก่อนนะครับ นี่ดึงไม่ออกนะครับ นี่เอาอะไรมาแงะนี่ไม้นี่ฉีกนะครับนี่ เนี่ยถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กาวข้าวนะครับ ถือว่าเป็นกาวที่หาง่ายที่สุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็ไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปในครัวก็เจอแล้วกาวของเรานะครับ กาวข้าวกาวสมัยก่อนนะครับเพื่อนใดที่ยังไม่เคยลองใช้กาวประเภทนี้ก็ลองดูก็ได้นะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ติดกระดาษก็ได้ ติดไม้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอเอาไว้พอเป็นความรู้นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ